บอกว่าคือลิฟต์ส่งของซ้ายมือนี่ก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ อันนี้คือหน้าสดนะคะ เดี๋ยวทางรายการเขาจะ เอ่อแต่งหน้าให้
Modify
แล้วก็เอาชุดมาเปลี่ยน นี่ นิดหน่อย ถึงแล้วค่ะ บักกาบู บักกาบูทีวี เรียกอย่างนี้หรือเปล่า หลังจากอ่านสคริปต์คำถามแล้วก็กินโดนัทแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาแต่งหน้าทำผมแล้วค่ะ แล้วก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว และนี่ก็คือภาพบรรยากาศในห้องถ่ายทำค่ะ อยากจะบอกว่าแพรวมีความสุขมากๆเลย เพราะว่ารายการมาโชว์คลิปเนี่ยแพรวดูมานานแล้ว สำหรับแพรวมันคือรายการอันทรงเกียรติของ YouTube เลยล่ะค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ พอถ่ายทำเสร็จเนี่ยพี่เขาก็ให้ Voicer มากินโดนัทเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับภาพบรรยากาศการออกทีวีสัมภาษณ์ครั้งแรกของแพรวนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องคลิปวิดีโอค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย